สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการ Have a nice Day นะครับประจำวันพุธที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับวันที่ 4 ปีมี 1 ครั้ง 29 กุมภาพันธ์นะครับผมวันนี้ครับเราจะมาดูเรื่องราวของทีมกรุงธนบุรี FC นะครับทีมน้องใหม่ในลีกดิวิชั่น 2 ของโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ค่ะ
เขาเข้ามาอยู่ในลีกอาชีพได้จากการที่คว้ารองแชมป์ถ้วยขอหมาดๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ลงเตะนัดแรกเปิดฤดูกาลในบ้านพ่ายแพ้ให้กับทีมไทยฮอนด้าไป1-0นะครับซึ่งทีมไทยฮอนด้าเนี่ยเป็นทีมที่ตกชั้นมาจากดิวิชั่น 1มันเหมือนกับมากันเจอกันครึ่งทางนะบอกว่าไทยฮอนด้าแข็งแกร่งกว่ามาในนัดที่2ครับเขาต้องเดินทางไปเยือนทีมลูกอีสานการบินไทย
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งทีมนี้ไม่ใช่อื่นไกลเลยเป็นทีมชุดเยาวชนของทีมอินซีเพื่อนตำรวจ
ค่ะ
ทีมดังในไทยพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ใช่งานง่ายๆในนัดที่2นะครับ
อืม อือฮึ
เราจะไปดูเกมคู่นี้กันแต่ว่าก่อนอื่นครับเราไปรู้จักทีมนี้กันนิดหนึ่งก่อนครับชื่อของกรุงธน FC เนี่ยเป็นชื่อที่ฟังดูแล้วแบบยิ่งใหญ่มากเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาวพี่น้องกรุงธนบุรีนะครับถึงแม้ว่าการเริ่มต้นจะเริ่มต้นที่สมาคมกีฬาคริสเตียนก็จริงแต่วันนี้ครับประวัติศาสตร์ของกรุงธนบุรีได้เริ่มแล้วครับก็รู้สึกภูมิใจครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งด้วยครับผม
เป้าหมายฤดูกาลนี้โค้ชคิดว่าจะสามารถพาทีมกรุงธน FC เนี่ยไปติดอันดับไหนของฤดูกาลนะครับ
นโยบายของเราก็คิดว่าจะรักษาทรงเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กเราก็ไม่มีประสบการณ์กับบอลอาชีพเลยบอลลีกถึงแม้จะเป็นลีกเล็กที่สุดก็ผมคิดว่าเรารักษาทรงกลางๆไว้นะครับอย่าให้ตกชั้นแล้วก็แต่ก็ดูที่สัก 4-5 แมตช์ก่อนถ้า 4-5 แมตช์ผลงานเรามาดีก็จะเปลี่ยนแผนเหมือนกันครับ เราน้องใหม่นะเราจะแหมติด top four ก็ดูอะไรอยู่เอาขอสักอันดับ 10 11 อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะครับแต่ขอดู4แมตช์ก่อนครับผม
อยากมีอะไรฝากถึงคู่ต่อสู้ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลบ้างครับ
เล่นกับเราก็ต้องสนุกนะครับเพราะเราสู้นะครับเราไม่รับนะฮะเราเปิดเกมสู้เลยมาวันนี้ก็จะสู้เหมือนกันเราก็หวัง3แต้มอย่างเดียวครับไม่มีทางเลือกอื่นครับผม
ว่าจะได้ดังหวังหรือเปล่าครับสำหรับทีมกรุงธนบุรี FC นะครับเจ้าบ้านในชุดสีขาวครับลงเตะในบ้านที่สนามบุญญาจินดาเป็นนัดแรกนะครับก็มีผู้ใหญ่ของทีมอินซีเพื่อนตำรวจเข้ามานั่งดูเกมกันหลายคนเลยทีเดียวครับ เจ้าบ้านครับที่ได้เปรียบในเรื่องความคุ้นเคยสนามมากกว่าครับเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ครับแต่ขาดความคมครับ
นี่ดูกองเชียร์ของกรุงธนค่ะ น่ารักทีเดียว
ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับทั้งสองทีมนะครับ
ค่ะ
จังหวะนี้นะครับสันติพงษ์พงษ์วิบูลย์นะครับมีโอกาสยิงหน้าประตูแต่ว่าเตะวืดครับแล้วก็เป็นณัฐพลเมฆวิไลยิงซ้ำแต่ว่าบอลนั้นเข้ามือวีรชัยโทวงศ์ครับ นาทีที่ 17 กองหลังลูกอีสานสกัดบอลมาเข้าทางศิลาทิมแดงครับจังหวะนี้ซัดตูมเดียวครับเสียบมุมเข้าประตูครับให้ทีมของชาวฝั่งธนขึ้นนำก่อน1-0ครับ กรุงธนบุรี FC ครับมีโอกาสอีกครั้งครับจากการเปิดเข้ามานะครับแต่ว่าอนุชาสุนประโคนครับวิ่งเข้าชาร์จจ่อๆไม่ทันครับ ทีมเจ้าถิ่นครับมีโอกาสเหมือนกันครับจากการโหม่งของสันติพงษ์วงวิบูลย์ครับบอลนั้นย้อยชนคานบอลออกมานะครับ มีโอกาสอีกครั้งครับสันติพงษ์เตะวืดครับ นาทีที่ 42 สันติพงษ์ครับหาจังหวะล็อกบอลนะครับยิงได้แล้วสวยจริงๆแต่ว่าผู้รักษาประตูวีรชัยนั้นปัดข้ามคานออกไปได้สวยกว่าครับ ในนาทีที่ 45 ครับเจ้าบ้านยังคงบุกอย่างต่อเนื่องครับและมีโอกาสตีเสมออย่างที่สุดครับเมื่อโรซันคานบินต่วนปั่นยิงจังหวะนี้แต่ว่าวีรชัยครับ super save เหินปัดออกไปครับจบครึ่งแรกเป็น ทีมเยือนนำ1-0ครับในช่วงพักครึ่งนะครับพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาครับรองประธานสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจก็ลงไปให้กำลังใจแล้วก็ฟังการวางแผนของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับหัวหน้าโค้ชของทีมชุดใหญ่ที่มาช่วยวางแผนในการเล่นให้กับนักเตะเยาวชนนะครับในช่วงพักครึ่งในครึ่งหลังครับเจ้าถิ่นนะครับยังสู้ไม่ได้ครับโดนทีมเยือนนั้นบุกมาเป็นระลอกแล้วก็มาเสียประตูที่2ครับจากการที่อนุชาสุนประโคนนั้นยิงเข้ามาและเป็นอนุพงศ์กิจพิบูลครับเซนเตอร์ของเจ้าถิ่นพยายามสกัดแต่ว่าสกัดผิดเหลี่ยมครับเข้าประตูตัวเองจบเกมครับก็เป็นกรุงธนบุรี FC บุกมาชนะลูกอีสานไป2-0ครับลองฟังเสียงโค้ชของเจ้าถิ่นดู
ทีม ลูกอีสานหรือว่า